สวัสดีครับ วันนี้เรามีโอกาสมาบางแสนนะ เราก็มาแวะที่ตลาดปลาบางแสนนะครับผมมาฝึกถ่ายรูปกัน สำหรับน้องสแตมก็ตามระเบียบนะครับ เจออะไรก็ว้าวไปหมด โอ้โห ปลาตัวใหญ่มาก ส่วนคุณนายก็ว้าวไม่หยุดเหมือนกันนะครับ นี่ก็เล็งหาที่ถ่ายรูปอย่างเดียวเลย ส่วนน้องสแตมก็เริ่มคุยหาของแล้วนะ ต้องคอยห้ามนะครับ เดี๋ยวกลัวของเขาพังเนาะ คนอื่นจะว่าเอาได้ และที่นี่ก็ยังมีตู้กาชาปองด้วยนะ เสร็จน้องแตมเลย พุ่งมาเลยอย่างไว
แล้ว30คือ
ลองดูว่าไหนพี่แตม
แต่อยากเอาแล้ว
ใส่เข้าไปเลย
เลขไป20เท่ากับเท่าไหร่20 22อัน เอ๊ะ ทำไม
เดี๋ยวยายมือไปแย่
ไม่แน่ใจว่าทำไมมันออกช้าจัง
<laughs>
ก็ต้องคำนวณก่อนสิ
ไม่แน่ใจว่าทำไม
มาเช็คดูก่อนว่าแบงค์อะไร
อ่ะมันมีตังค์ทอนไหมเนี่ย
ไม่มีใส่30เปล่า
ใส่ไปทีละเหรียญ
สามเหรียญเอาให้ก่อนหนึ่งเหรียญ
อ่า
นี้
อ่า
ก็หมุน
หมุน เปิด
โอ้ตัวที่เราอยากได้พอดีเลยอ่ะถ้ารู้อย่างนี้เราส่งพิกาจูดีกว่า เอากลับบ้านได้ปะ
ได้สิ
หายเลยไอ้ขวดเนี้ย
ได้สิ
แม่เลยน่าจะเดือดด่ามากเลย
ลูกดู ลูกช่วยวางเฉยๆ หน้าตาดึงดา
ไหนอ่ะ
นี่
เช็คตลก พอดีแล้ว
แล้วก็มาเติมพลังด้วยขนมเหรียญ10 เยนนะ
ม่วงสตรอเบอรี่เอาอะไรครับ
ชิดจืดชิดจืด
เอา rainbow เหรอ
เรโบชีส
มันมีรส ที่ธรรมดา rainbow ชาเขียวมันม่วงสตรอเบอรี่เอาอะไร
เรโบ พวกเรโบอะไรสุด
พอสั่งเสร็จเขาก็ให้เรารอประมาณ 10 นาทีนะครับ จังหวะนี้ก็นั่งดูวิวไปก่อน
รถไฟงงอ่ะ
ส่วนข้างในก็มีของน่ากินอีกเยอะแยะเลยนะครับ
เขาบอกให้เดินตรงนี้มันร้อน
ระวังหล่น
เดินถึงไหน
มันไม่ร้อนแล้วมั้ง
โกหกวะเนี่ยไม่เห็นมีชีสเลย
อยู่กลางสิ
กลางแหละ
ไม่ใช่การ
เป็นการรีวิวที่โชว์กระดาษเข้ามาให้คนดูดู
เขาฉีกก็
ครับเอาก็ได้ถ้าอยากนั้นนะ
ไปพัก
มันจะหล่นเอาลูก
อืม เอาลุยเลย
จะกินหมดเนี่ยนะ
ก็แล้วแต่ลูกสิ
ร้อน
โดนไส้อะไรยังร้อนไหม
ร้อน เขาเปิดออกแล้วก็ยืด
เขาฉีกครึ่งแล้วก็ยืดให้ดู
เออ
พี่แจมนี้ โด
นี่ไง
ยืดยืดพอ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  ยืดมา ยืด
ถ้าจะถามว่าอร่อยไหม ลองดูตรงหน้าดูแล้วกันนะครับ
ไง
อร่อยมาก
ยืด ยืด ยืดร้อนหรือยังไง
ถุงไม่พอ
มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ดูท่าจะชอบจริงนะครับ โอ้โห กินไม่พักเลย
แล้ว
จากนั้นแม่น้องสแตมก็ตั้งหน้าตั้งตาถ่ายรูปเลยนะ โดยที่ตลาดปลาบางแสนนะครับ บรรยากาศก็สบายๆนะครับผม มีที่ให้นั่งกินเยอะแยะ แถมมีร้านให้เลือกเยอะเลยนะครับ แล้วก็ทุกร้านเนี่ยจะมาในโทนญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย
ชาเขียวโกโก้
จะไม่เอาชาเขียวนะ
แตมกินได้ที่ไหนล่ะชาเขียว
โกโก้ไหมล่ะลูก
โก้
โก้เนาะ กินให้หมดนะลูกพี่มา
ว่าจะแม่กินหมดนะกินสูงขนาดเนี้ย
กินให้หมดนะ
ก็สูงขนาดนี้นะว่าจะต้องกินหมดแหละ ไม่ พี่อย่างสูงเลย
มันจะล้มเอานะช่วยกันกินเลยสองคน
หวาน
หวานมาก
ล้มแล้วโอ้ย
ลูกอย่าตักแบบนั้นลูกตักขึ้นแบบนี้
จะล้ม
ตักขึ้นไว้
น่าจะมีคนทำล้มมาแล้วแหละ
น่าจะเป็นการต่อสู้กับแรงโน้มถ่วง
จากนั้นสองแม่ลูกเขาก็ต่อสู้กับวิปครีมนะ ถ้าไม่อ้วนวันนี้ก็ไม่รู้จะอ้วนวันไหนแล้วล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
จากนั้นก็พาน้องสแตมมาลุยต่อที่ตลาดโทชินนะ ซึ่งห่างจากที่เดิมไม่เกิน 5 นาทีนะครับ แถมช่วงนี้เขายังจัดเป็นธีมคริสต์มาสด้วยนะครับ
กลางคืนน่ะถึงจะมีไฟไง
เท่ป่ะน่ะ
ลงไป
ชอบไหมสวยไหม
สวย
นี่รู้ไหมว่าประเทศอะไร
เพศ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น สตาร์ฟิน นี่ด้วย ลูฟี่ดารุโตะ
อะไรรู้จักอะไรมั่ง
ลูฟี่
จะว่าไปที่นี่ก็ทำสวยนะครับ มองไปทางไหนก็ทำถึงทั้งนั้นเลย โอ้โห ได้ feel มาก ถ่ายรูปกันเพลินเลยนะครับ
ต่อท่อไฮโซ
เห็นตั้งนานแล้วไฮโซ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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 
กินกล้วยนี่ไหมลูก
มากล้วย กล้วยรสสตรอเบอรี่กล้วยรสกล้วยกล้วยรสนูเทลล่า ลูกค้าครับสนใจซื้อไหมครับ
<laughs>
ลูกค้าสนใจซื้อไหมครับ เอาผ้ามาเช็ดก่อนครับ เสร็จแล้วครับ ครับ
เป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเหรอ พอแล้วระวังของเขาพัง มันเป็นพ็อปลูกไม่ต้องไปเล่น
ตรงข้ามกับตลาดโทชินนะครับ ก็จะเป็นตลาดปาร์คอิน เป็นตลาดที่นักศึกษามอบูชอบมาเดินกันนะ ข้างในก็จะมีของกินมากมายนะครับ เปิดทุกวันพฤหัสเสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับ ตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป ข้างในเขาจัดค่อนข้างสวยนะ แล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับ น้องสแตมก็ได้ทีก็เลยวิ่งเล่นซะหน่อย น้องสแตมเจอเจ้าถิ่นก็เลยขอเล่นซ่อนแอบด้วยคนนะ เนียนเลย
เจอแล้วเจอแล้ว
พอเล่นเสร็จก็ต้องขอตัวไปหาของกินก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับ
ถูกทิ้ง เหมือนกับคนไม่มี
แล้วแต่เลย
นอกจากของกินก็มีของใช้นะครับ มีของน่าสนใจหลายอย่างเลย แล้วก็พอแดดร่มลมตกคนก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับผม บรรยากาศก็ดูคึกคักขึ้น และสำหรับทริปวันนี้ก็คงต้องจบลงแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วย สำหรับวันนี้ก็ไปละครับ สวัสดีจ้ะ
มีโค้กมีเขียวแดงองุ่น ฟ้าสไปซ์ส้มครับ โค้กครับ หนึ่งอันนะครับ